สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูต๋องขอชื่นชมเด็กๆหน่อยค่ะ ขอกดไลค์ให้หน่อย เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะว่าเด็กๆเก่งไงลูก เก่งทุกคนเลย ผลงานที่ส่งให้คุณครูดูกัน สวยทุกชิ้นเลย ตอนนี้นะคะ เด็กๆคะเราไปเจอกันไม่ได้ที่โรงเรียน เราก็เจอกันทางออนไลน์ทางหน้าจอก่อนนะคะ แต่ถ้าโควิดหายเมื่อไร เราไปเจอกันนะคะ เราได้ไปเรียนได้ไปเล่นกันกับเพื่อนๆ ได้ไปเจอหน้าคุณครูของตัวเองด้วยนะคะ แต่ว่าเด็กๆขาเวลาเด็กๆอยู่บ้าน ก็อย่าลืมทำความสะอาด รักษาความสะอาดของตัวเองด้วยนะคะ จะได้ปราศจากเชื้อโรคไงลูกนะคะ เด็กๆคะ วันนี้ครูต๋องมีกิจกรรมภาษาไทยมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวรรณยุกต์ตัวที่ 4 ค่ะ ส่วนวรรณยุกต์อีก 3 ตัวที่เด็กๆเรียนมาแล้ว ยังจำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าจำไม่ได้ เรามาทบทวนกันใหม่ได้นะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวที่ 1เรียกว่า วรรณยุกต์เอก ส่วนตัวที่ 2เรียกว่า วรรณยุกต์โท ส่วนตัวที่ 3นะคะเด็กๆ เรียกว่า วรรณยุกต์ตรีค่ะ ส่วนวันนี้ครูต๋องจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้วรรณยุกต์จัตวาค่ะเด็กๆ แต่ก่อนอื่น เรามาดูความหมายกันก่อนนะคะ ว่าวรรณยุกต์คืออะไร วรรณยุกต์ก็คือเครื่องหมายที่ทำให้เกิดเสียงสูง เสียงต่ำนะคะ ของคำและวรรณยุกต์ยังทำให้คำต่างๆ มีเสียงแตกต่างกันออกไปด้วยค่ะ ส่วนวรรณยุกต์นั้นจะวางตรงไหนคะเด็กๆจำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ จะวางอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าคำไหนมีพยัญชนะต้น2ตัว วรรณยุกต์เขาจะวางของตัวที่2นะคะเด็กๆ เช่นคำว่า กล้วยคำว่าสร้อย เห็นไหมคะเขาจะวางไว้ตัวที่2ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาอ่านคำที่มีวรรณยุกต์จัตวาพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ คำแรกมาเลยค่ะ คำว่า ป๋อง แป๋ง สะกดว่า ปอ อ งอ ปอง ปองจัตวา ป๋อง ปอ แอ งอ แปง แปงจัตวา แป๋ง อ่านว่า ป๋อง แป๋งค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่า ดำปี๋ค่ะเด็กๆ สะกดว่า ดอ อำ ดำ ปอ อี ปี ปีจัตวา ปี๋ อ่านว่า ดำปี๋ค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่า อาตี๋ค่ะ อาตี๋สะกดว่า อ อา อา ตอ อี ตี ตีจัตวา ตี๋ อ่านว่า อาตี๋ค่ะ คำต่อไปเลยค่ะ คำว่า อากู๋ค่ะ อากู๋สะกดว่า อ อา อา กอ อู กู กูจัตวา กู๋ อ่านว่า อากู๋ค่ะ คำต่อไปนะคะ คำสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ คำว่า ปลาเก๋านะคะ ปลาเก๋าสะกดว่า ปอ ลอ อา ปลา กอ เอา เกา เกาจัตวา เก๋าค่ะ อ่านว่า ปลาเก๋านะคะ สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ อ่านพร้อมครูต๋องได้ แต่มีบางคนที่ยังอ่านไม่คล่องไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ กดคลิปวิดีโอย้อนกลับมาอ่านทบทวนได้นะคะ วันนี้ครูต๋องเห็นเด็กๆเก่ง ก็เลยเอาเกมมาให้เด็กๆเล่นค่ะ อยากรู้จังว่าเด็กๆยังจำได้กันอยู่หรือเปล่า เกมครูต๋องก็คือจะให้เด็กๆดูภาพ แล้วคิดซิว่า เอ๊ะ คำนี้เขาเขียนแบบไหนนะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมเอ่ย งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ครูต๋องรู้นะว่าเด็กๆเก่งอยู่แล้ว ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ภาพนี้คืออะไร เก่งมากค่ะ ภาพกระเป๋านั่นเอง กระเป๋าสะกดยังไงคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นคำตอบที่ 1 นั่นเอง กระเป๋าสะกดว่า ก ร อะ กระ ปอเอาเปา เปาจัตวา เป๋า อ่านว่า กระเป๋านั่นเอง เรามาดูข้อต่อไปนะคะ ภาพนี้อะไรเอ่ย เคยทานกันไหมคะ ภาพไข่ตุ๋นนั่นเอง แต่เอ๊ะ ไข่ตุ๋นเขาจะสะกดแบบไหนคะเด็กๆ เด็กๆลองสะกดดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นคำตอบที่ 2 นั่นเอง ไข่ตุ๋นสะกดว่า ขอ ไอ ไข ไข เอก ไข่ ตอ อุ นอ ตุน ตุนจัตวา ตุ๋น อ่านว่า ไข่ตุ๋นนั่นเอง เรามาดูข้อต่อไปนะคะ ภาพนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ภาพลูกเต๋า เด็กๆคะลูกเต๋าสะกดแบบไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็นคำตอบคำที่ 2 ค่ะเด็กๆ ลูกเต๋าสะกดว่า ลอ อู กอ ลูก ตอ เอา เตา เตาจัตวา เต๋า อ่านว่า ลูกเต๋าค่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ภาพอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ภาพกระป๋องค่ะเด็กๆ กระป๋องสะกดแบบไหนนะ ถูกต้องแล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือคำที่ 3 นั่นเอง กระป๋องสะกดว่า ก ลอ อะ กระ ปอ อ งอ ปอง ปองจัตวา ป๋อง อ่านว่า กระป๋องนั่นเอง เรามาดูข้อสุดท้ายกันนะคะเด็กๆ จะเป็นภาพอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ภาพก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง เด็กๆชอบทานไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวเขาสะกดแบบไหนเอ่ย เด็กๆดูดีๆนะคะ ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ เป็นคำตอบของคำที่ 1 นั่นเอง สะกดว่า ก อัว ยอ กวย กวยจัตวา ก๋วย ตอ เอีย วอ เตียว เตียวจัตวา เตี๋ยว อ่านว่า ก๋วยเตี๋ยว สุดยอดเลยค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ใครตอบได้ทุกข้อมีไหมคะ ไหนใครคะยกมือสิคะ เก่งมากๆ เลย สุดยอดของห้องกันเลยใช่ไหมคะ จากที่เด็กๆ ได้เล่นเกม แล้วก็ได้ฝึกอ่านมาแล้ว ครูต๋องก็อยากให้เด็กๆ ได้เก่งมากยิ่งขึ้นอีก ก็เลยจะให้เด็กๆ ทบทวนในแบบฝึกนะคะ เด็กๆ คะ หยิบเล่มนี้มาเลยค่ะ ชื่อว่า อัจฉริยะน้อยเก่งทุกวิชานะคะ แล้วเปิดไปหน้า 66 เลยค่ะ ให้เด็กๆ เขียนตามรอยประ ต่อจากคาบที่แล้วนะคะ อีกสี่บรรทัดค่ะ เด็กๆ เริ่มเขียนตั้งแต่บรรทัดที่มีคำว่า อ อี อี อ อี อี อีเอก อี่ อ อี อี อีโท อี้ อ อี อี อีตรี อี๊ อ อี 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 จัตวา อี๋ ไปจนถึงบรรทัดที่มีคำว่า ดอ อือ ดือ ดอ อือ ดือ ดือเอก ดื่อ ดอ อือ ดือ ดือโท ดื้อ ดอ อือ ดือ ดือตรี ดื้อ ดอ อือ ดือ ดือ จัตวา ดื๋อ อย่าลืมนะคะเด็กๆ เขียนให้สวยให้อยู่ในเส้นนะคะ อย่าออกนอกเส้นนะ ครูต๋องอยากเห็นจังเลยว่าเด็กๆ จะเขียนสวยกันไหมนะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูประจำชั้นตรวจด้วยนะคะ ครูต๋องอยากทราบว่าใครจะสวยที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ